สวัสดีครับคุณบาส
สวัสดีครับ
โอเคครับ ก็ คุณบาสและเพื่อนๆไปทำอะไรในสถานที่เกิดเหตุครับ
ก็ไอ้นัทมันชวนไปถ่ายคลิปครับแนวสำรวจสถานที่ประมาณล่าท้าผีครับ
ครับแล้วคุณมีความสัมพันธ์ยังไงกับคุณนัทครับ
ก็ประมาณแบบ เพื่อนแต่ไม่ใช่สนิทมากนะครับ แค่ คือไงอะผมก็ ไปยืมตังค์มาเนาะก็เลยแบบแอบมีผิดใจกันนะครับ
อ๋อโอเคครับ
ได้ข่าวว่าซื้อโทรศัพท์ใหม่นี่แล้วเงินกูอะเมื่อไหร่จะคืน
ก็ตอนนี้กูไม่มีอะไม่ทำไง
มึงก็ต้องหามาให้ได้ดิวะ
กูไม่มีก็ไม่มีดิวะ
แล้วก็นะครับ คุณทำอะไรอยู่ครับในเวลาที่คุณนัทเสียชีวิตครับ
ผมอยู่กับโอมตลอดเวลาเลย ตอนนั้นใช่ผมอยู่กับโอม
ครับ
ผมไม่ได้ออกไปไหนผมไม่ได้ออกห่างจากโอมเลยแม้แต่นิดเดียว
อืม ครับ แล้วก็ ถ้าคุณไม่ได้เป็นคนฆ่าคุณนัทนะครับคุณคิดว่าใครเป็นคนทำครับ
ผมว่าไอ้เก่ง
คุณเก่งนะครับ
ใช่ครับตอนนั้นผมใช่ตอนนั้นไอ้เก่ง ผมเห็นพวกมันทะเลาะกัน
เอ้ยมึงยุ่งกับแฟนกูเหรอวะ ก็เขามายุ่งกับกูก่อนอ่ะ คุณยังไงวะ
น่าจะมี เรื่องส่วนตัวแหละแต่ผมว่าน่าจะเป็นไอ้เก่ง
อืม
ผมฟันธงว่าไอ้เก่ง
โอเคครับ
ไม่ใช่ผม
โอเคครับขอบคุณสำหรับเวลาที่สละให้เราในวันนี้นะครับเชิญได้ครับ ก็สวัสดีครับคุณโอม
สวัสดีครับ
ก็คำถามแรกนะครับคุณโอมกับเพื่อนๆไปทำอะไรในสถานที่เกิดเหตุครับ
ไอ้นั่นมันชวนผมไปถ่ายคลิปไปนี่ครับ
โอเคครับแล้วก็คุณมีความสัมพันธ์ยังไงกับคุณนัทครับ
ผมเป็นเพื่อนกับไอ้นัทตั้งแต่สมัยเรียนครับแต่ว่าก็ไม่ได้สนิทกันขนาดนั้น
โอเคครับแล้วก็คุณทำอะไรอยู่ครับในเวลาที่คุณนัทเสียชีวิต
ตอนนั้นผมไปเดินกับไอ้บาสครับทีนี้ก็ได้ยินเสียงเพื่อนผู้หญิงสองคนกรีด
กูก็ว่างั้นแหละแม่ง บ่นอะไรเยอะแยะวะ
จริง
แม่งโคตรไร้สาระ
เออ
จริงจังอะไรขนาดนั้นนะ
เซ็งเป็ดว่ะ
เฮ้ย
เสียงอะไรวะเออว่ะ
เฮ้ยไปเร็ว
ก็เลยรีบมารวมกันครับ
โอเคครับ ถ้ามีหลักฐานพิสูจน์ได้นะครับว่าคุณไม่ได้เป็นคนที่สังหารคุณนัทคุณคิดว่าใครเป็นคนทำครับ
งั้นผมขอเรื่องนี้ผมขอไม่ออกความเห็นแล้วกันครับ
โอเคครับขอบคุณที่สละเวลามาในวันนี้นะครับเชิญได้เลยครับ
ขอบคุณครับ
ก็สวัสดีครับ พวกคุณทั้งสองคนกับเพื่อนๆไปทำอะไรในที่เกิดเหตุครับ
ไปถ่ายงาน
ไปถ่ายงานค่ะ
โอเคถ่ายงานนะครับ แล้วก็พวกคุณสองคนมีความสัมพันธ์ยังไงกับคุณนัทครับ
เป็นเพื่อน
เป็นเพื่อนกัน
โอเคครับ แล้วก็พวกคุณสองคนทำอะไรอยู่ครับในเวลาที่คุณนัทเสียชีวิตครับ
กำลังสำรวจอาคาร
ครับ
ทั้งสองคน
รถอาคารนะครับ โอเคครับถ้าพวกคุณไม่ได้เป็นคน ที่ก่อเหตุนะครับคุณคิดว่าใครเป็นคนที่ฆ่าคุณนัทครับ
น่าจะเก่ง
อืมคุณเก่งนะครับ
เพราะว่าเห็นเขาทะเลาะกัน
อ๋อโอเคครับก็ขอบคุณที่สละเวลามาในวันนี้นะครับสวัสดีครับคุณเจ
สวัสดีครับผม
ครับ คุณเจครับคุณกับเพื่อนๆไปทำอะไรในสถานที่เกิดเหตุครับ
ก็พากันไปหาเรื่องผีพวกนี้นะครับ
โอเคครับแล้วก็ คุณมีความสัมพันธ์ยังไงบ้างกับคุณนัทครับ
ก็เป็นเพื่อนที่ไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่ครับสนิทประมาณ10%ครับ
โอเคครับค่อนข้างน้อยเลยนะครับเนี่ย ครับแล้วก็ในเวลาที่คุณนัทเสียชีวิตคุณเจทำอะไรอยู่ครับ
ผมก็สำรวจ มั่วซั่วไปเรื่อยครับแล้วก็ไปเห็นนัดเดินก็ไปกับใครก็ไม่รู้ครับเงาดำตามหลัง
โอเคครับ แล้วก็ ถ้าคุณเจไม่ได้เป็นคนฆ่านะครับคุณคิดว่าใครเป็นคนฆ่าครับ
จากการที่ผมไปสำรวจนะครับแล้วผมก็เห็นนัด เดินกับใครก็ไม่รู้หนึ่งคนนี่ผมคิดว่าน่าจะเป็นเก่งนะครับ
โอเคครับ
ใช่ ว่า
ก็ขอบคุณที่สละเวลามาในวันนี้นะครับครับเชิญได้เลยครับโอเคครับสวัสดีครับคุณเก่ง
ครับผมครับ
สวัสดีครับ
ครับผมได้ยินข่าวมาว่า คุณเก่งมีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีกับคุณนัทใช่ไหมครับ
ก็ มีนิดหน่อยครับ
อ่าโอเคครับ แล้วก็นะครับ ผมได้ข่าวอีกมาอีกนะครับว่าคุณเก่งเดินตามคุณนัทไปในวันที่คุณนัทเสียชีวิตใช่ไหมครับ
ก็ใช่ครับ
โอเคครับคุณเดินตามเข้าไปทำไมครับ
ก็ตอนนั้นผมก็ไปเคลียร์ใจเรื่องปัญหาเก่าๆของพวกผมนี่แหละครับ
เฮ้ย
น้องเพื่อน
เฮ้ยมีอะไรปะเก่ง
ไอ้เรื่องข้าวก่อนที่กูต่อยมึงอะขอโทษนะเว้ยตอนกูเข้าใจผิดเอง
ไม่เป็นไรเพื่อน
ขอบคุณเพื่อนที่เข้าใจ ขอบคุณเว้ย
ได้ไม่เป็นไร
ขอบคุณที่เข้าใจนะเพื่อน
ไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวกูไปถ่ายต่อละเดี๋ยวงานจะไม่เสร็จเจอกันเพื่อน
เจอกัน
เจอกัน เอาเพื่อน
อ๋อโอเคครับ แล้วก็สมมุตินะครับว่าถ้าคุณเก่งไม่ได้เป็นคนฆ่า คุณคิดว่าใครเป็นคนฆ่าคุณนัทครับ
ก็คงจะเป็น ไอ้ไอ้เจแหละครับเพราะว่าวันนั้นอะ
จบไปครับ
ตอนที่พวกผมมารวมกลุ่มกันอะมันก็มาเป็นคนสุดท้าย เฮ้ยพวกมึงมาทำอะไรมา
พวกเธอมาทำอะไรกันอะ
มาถ่ายงาน
มากันเท่านี้เหรอ
เหลืออีกสองคน
เหลืออีกสองคน
เฮ้ยนั่นไงไอเจมาแล้ว
แล้วตอนผมสำรวจผมก็ไม่เห็นมันเลย
โอเคครับขอบคุณที่สละเวลามาในวันนี้นะครับเชิญออกไปได้เลยครับ
ใช่ครับ
อ้าวคุณชื่ออะไรครับ
ผมชื่อพีทครับ
อ๋อแล้วคุณพีทคิดว่าใครเป็นคนทำครับ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ผมเป็นแค่ตากล้อง